ก็ฝากถึงสภา เกษตรกรแห่งชาติ ตอนนี้ รัฐบาลไม่ค่อยทำงานไม่มีผลงานอะไรที่จะมาเชิดชูเลย โดยเฉพาะทางด้านเกษตรในผลไม้ตกต่ำอุตลุด ปัญหาระดับชาติขณะนี้ถ้าเจอสภาพแบบนี้นักการเมืองไม่ได้ช่วยทำให้เกษตรกรดีขึ้นนะ การมีสภาเกษตรกรแห่งชาติเนี่ยควรจะปลดแอกจากการเมืองได้แล้ว นะควรจะกลับมาอยู่ในจุดของการทำให้ เกษตรกรเนี่ย สามารถต่อรองหรือกำหนด วิธีการได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกำหนดราคาเอง นะ แล้วก็การหาตลาด ซึ่งตรงนี้มันให้ ทางองค์การอตก.นะเข้ามาตามที่ผมเสนอนะ ถ้าคุณจะเคลื่อนไหวเนี่ยคุณเอาสมาชิก ทุก จังหวัดอะนะ เข้ามานะเข้ามา ทำเรื่อง ขอปลดแอก การเมืองออกไปขอให้ สภาเกษตรกรเนี่ย สามารถที่จะ กำหนดราคาได้เองหรือไม่มีวิธีการบริหารจัดการ โดยมีภาครัฐสนับสนุน อย่างนี้ถ้าเกิดว่าการเมืองไม่เข้ามาช่วยเนี่ยนะ เราก็จะเจอปัญหาแบบเนี้ย เพราะว่าองค์การตลาดเพื่อการเกษตรกรเนี่ยเขาจะต้องมาทำหน้าที่เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในการที่จะ ทำทางด้านการตลาดไม่ว่าจะขายภายในนะ แล้วก็การส่งออกนะเป็นหน้าที่ของอตก.เลย เกษตรกรก็จะได้มีโอกาสที่จะขายในราคาดีขึ้น เพราะนั้นอตก.ก็จะทำหน้าที่ในการที่จะขยายตลาดให้จะแปรรูปเป็นยังไงยังไงนะจะเชื่อมโยงตลาด ตั้งทุกจังหวัดนะ เวลาเราปลูก ลำไยได้เยอะเนี่ย จังหวัดอื่นไม่มีแล้วก็กระจายไปตามอตก.ประจำจังหวัด สำนักงานเกษตรจังหวัดก็ควรจะเข้ามาดูแลด้วยนะ ตรงนี้ผมขอให้ประธานสภาเกษตรกรเนี่ย แห่งชาติ กรุณานะกรุณานะ ให้ทั่วประเทศเลยทุกสาขาทุกจังหวัด ให้มีการขับเคลื่อนเพื่อจะกดดันนะ ทำให้ สภาเกษตรกรแห่งชาติเนี่ยเป็นอิสระ ถือเป็นองค์กรอิสระนะ และให้อยู่ในกฎหมายเพื่อจะได้ดำเนินการอะไรได้มากมาย และอีกอย่างหนึ่งคือไอ้สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจ เพื่อสังคมเนี่ย เขาจะช่วยในการผลักดันให้เกษตรกรเนี่ยมีประสิทธิภาพในการรวมกลุ่มนะ และยังมีเงินทุนให้ในส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งก็คือ องค์สวสเนี่ย เกิดมาไม่กี่ปีนะ แต่ก็ยัง ไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าที่ควร ขอให้เร่งดำเนินการโดยด่วน ถึงจะทำให้มีประสิทธิภาพได้ ตอนนี้ท่านจะเห็นได้ว่าสภาพการทางการเกษตรหรือว่าสถานการณ์การค้าทั่วไป เลวร้ายลงไปเรื่อยๆ เพราะว่ารัฐบาลไม่ค่อยจะมีวิธีการบริหารจัดการอะไรเลย เพราะประสบการณ์น้อย อย่างหนึ่งก็คือบรรดาที่เข้ามาเป็นนักการเมืองเป็นรัฐมนตรีก็ ด้อยประสิทธิภาพเล่นการเมืองจนกระทั่งเละเทะทั้งประเทศ นะ เพราะฉะนั้นควรจะทำยังไงเกษตรกร เพื่อให้เกษตรกรอยู่ได้เนี่ยก็ต้องเป็นสภาเกษตรกรแห่งชาติ เป็นองค์กรอิสระ มีกฎหมายรองรับ แล้วก็จะได้ดึงงบประมาณมาในส่วนของสภา เกษตรกรแห่งชาติ ช่วยเหลือเกษตรกรได้ตรงๆ ไม่มีรัฐบาลสภาก็ต้องทำหน้าที่ต่อไป ผมฝากท่านประธาน สภาเกษตรกรแห่งชาติคนปัจจุบัน เร่งหามาตรการโดยด่วน